สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอมีซีรีส์วายเรื่องใหม่ มาฉลองเปิดต้นปีกันด้วยเรื่อง I Became the Main Role of the บี แอล Drama หรือในชื่อไทยก็คือ ผมกลายเป็นซุปตาร์วายนั่นเองจ้า โดยเรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เล่าถึงสองดาราหนุ่ม ที่ถูกจับพลัดจับผลูให้มาเล่นเป็นนักแสดงนำในซีรีส์วายที่ดัดแปลงมาจากมังงะสุดโด่งดัง เลยเป็นเหตุทำให้ทั้งคู่ต้องมาจำลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพื่อความคุ้นชินจะได้ถ่ายทำซีรีส์ได้ราบรื่นขึ้น แต่ตัวพระเอกอย่างยูอิจิโร่นั้นกลับแสดงท่าทีเย็นชาใส่นายเอกอย่างฮาจิเมะตลอดเวลา จนทำให้ฮาจิเมะเข้าใจผิด คิดว่ายูอิจิโร่นั้นเกลียดตัวเอง แต่มันไม่ใช่เลยจ้า พอลึกๆแล้วที่ยูอิจิโร่แสดงท่าทีเฉยเมยใส่ฮาจิเมะนั้นมันเป็นเพราะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรแล้วก็ ไปติดตามฟังสปอยกันเต็มๆได้ในเรื่องเลยนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะฟังสปอยกัน อย่าลืมแวะกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวของฮาจิเมะนักแสดงหนุ่มแสนจืดจางที่จู่ๆก็ได้ข้อเสนอรับบทนำในซีรีส์วายที่ดัดแปลงมาจากมังงะสุดโด่งดังเรื่อง ฉันรักเพื่อนสมัยเด็ก โดยได้ประกบคู่กับนักแสดงสุดฮอตประหลอดแตกอย่าง Akafuji Yuichiro ทำเอาฮาจิเมะถึงกับหงอยแดกไปเลย พอถ้าเอามาเทียบกันแล้วฮาจิเมะก็เป็นแค่อดีตดาราเด็กต๊อกต่อย ที่เคยดังมาจากโฆษณาน้ำส้มเมื่อ สิบห้า ปีก่อนก็เท่านั้นเฮ้าเอ็นดูนะหนูลูก แต่ในเมื่อรับบทมาแล้วฮาจิเมะต้องทำอย่างเต็มที่ เขาเลยอยากจะทำงานนี้ออกมาให้อย่างดีที่สุด และยิ่งได้มาเจอตัวจริงของยูอิจิโร่ด้วยแล้ว โอ้โห ออร่าคนดังจับแบบสุดๆ ทำเอานักแสดงดาวดับอย่างเขาถึงกับเทียบไม่ติด แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะยังมีโปรดิวเซอร์สุดเซียน คอยช่วยอธิบายโครงเรื่องของซีรีส์ในครั้งนี้ ให้กับนักแสดงได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แถมยังได้ผู้กำกับฝีมือดี มาช่วยถ่ายทำเรื่องนี้อีกด้วย ทำให้ฮาจิเมะรู้สึกเบาใจ คิดว่ายังไงการถ่ายทำซีรีส์ในครั้งนี้จะต้องราบรื่นอย่างแน่นอน แต่ไม่เป็นแบบนั้นนะสิพอพอฮาจิเมะพยายามเข้าไปทักทายยูอิจิโร่เพื่อเพิ่มความสนิทสนมก่อนถ่ายทำยูอิจิโร่กลับบ่ายเบี่ยงไม่ยอมทักทาย แถมหาเรื่องตีตัวออกห่างฮาจิเมะตลอด ตอนแรกฮาจิเมะคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น แต่มันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นไปอีกตรงที่ หลังจากถ่ายทำฉากแรกเสร็จฮาจิเมะรวบรวมความกล้าเข้าไปทักทายยูอิจิโร่อีกครั้ง อือหือ ครั้งนี้หนักกว่าเดิมเข้าไปอีก พอยูอิจิโร่พูดออกมาชัดถ้อยชัดคำเลยว่า อย่าเข้ามาอยู่ในสายตาของผมนะครับฮาจิเมะอึ้งแดกไปเลย พอคิดไม่ถึงว่าจู่ๆจะถูกยูอิจิโร่เกลียดขี้หน้าแบบไม่มีสาเหตุอย่างนี้ และมันก็ส่งผลให้การถ่ายทำซีรีส์ออกมาได้ไร้อารมณ์สุดๆ ทำเอาบรรดาทีมงานถึงกับเซ็งที่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนนี้ยังเกร็งๆต่อกันอยู่ โปรดิวเซอร์สาววายสุดแกร่งเลยเสนอไอเดียแจ่มวาวขึ้นมาว่าอยากให้ทั้งสองคนมาจำลองอยู่ด้วยกันเหมือนในมังงะเพื่อว่าทั้งคู่นี้จะสนิทสนมกันและเล่นได้อินมากกว่านี้ ยูอิจิโร่ก็เห็นด้วยเพราะมันสามารถช่วยโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ได้ฮาจิเมะที่เห็นว่าทุกคนกำลังทุ่มเทกับงานนี้อยู่เขาเลยรีบแหกปากตะโกนเสียงดังบอกว่าเขาเองก็เห็นด้วยเหมือนกันเขาน่ะอยากจำลองเหตุการณ์อยู่ด้วยกันมากๆเลยครับสุดท้ายทีมงานเลยตกลงให้ยูอิจิโร่คุงย้ายไปอยู่บ้านเดียวกันกับฮาจิเมะพอได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วฮาจิเมะก็ยังคงทำตัวไม่ถูกกับยูอิจิโร่อยู่ดีพอยูอิจิโร่นั้นยังนิ่งเฉยและยังคงท่าทีเย็นชากับเขาเหมือนเดิมฮาจิเมะพยายามอย่างหนักที่จะเข้าไปตีซี้ยูอิจิโร่ทุกทางแต่มันก็ไม่ได้จริงๆเพราะยูอิจิโร่นั้นเว้นระยะห่างกับเขาตลอดตลอดฮ่าเหนื่อยจังเลยงับแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้หน้ากากอันเย็นชาของยูอิจิโร่นั้นมันมีความลับที่ซ่อนอยู่ความลับนั้นมันก็คือยูอิจิโร่นั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฮาจิเมะเลยตั้งหากจ้าพอแค่ได้มองรูปก็คลั่งรักจนจะบ้าตายอยู่แล้วยิ่งวันนี้ได้สบตากับฮาจิเมะตรงๆแบบ สองจุดเจ็ด วิเขาก็แทบจะล้มทั้งยืนอืมนับขนาดนี้เลยเหรอนุ่มผู้จัดการได้ยินก็ถึงกับงงว่าไอเด็กคนนี้มันไปโดนตัวไหนมากันแน่ทำไมมันถึงดีดดิ้นได้ขนาดนี้ยูอิจิโร่ก็ไม่ยอมหยุดพร่ำพรรณนาถึงฮาจิเมะสุดที่รักไปเรื่อยๆจนผู้จัดการทนไม่ไหวต้องรีบยึดมือถือไปซะก่อนที่เด็กในสังกัดของเขาจะคลั่งรักตายก่อนจะถ่ายซีรีส์จบซะแล้วผิดกับทางด้านฮาจิเมะแบบสุดๆพอเขาคิดว่ายูอิจิโร่นั้นเย็นชาและหลบหน้าเขาเป็นเพราะว่าเกลียดขี้หน้าไม่อยากจะแสดงคู่กับคนเฉ่ำแบบเขาโธ่ลูกทางนั้นอาจจะคลั่งรักหนูตายละจ้าในเมื่อต่างคนต่างคิดกันไปคนละทางปัญหาเลยต้องตกมาอยู่ที่ผู้จัดการที่ต้องมาปรึกษาหาทางออกด้วยกันผู้จัดการฮาจิเมะพอรู้ว่ายูอิจิโร่เป็นแฟนคลับ number one เขารู้สึกยินดีมากพอถ้าฮาจิเมะรู้แล้วก็มันจะเป็นข้อดีช่วยส่งเสริมให้เขามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นส่วนทางด้านฮาจิเมะกับยูอิจิโร่นั้นก็ยังคงห่างเหินกันเหมือนเดิมจนมีนักแสดงสมทบอย่างคุริมิยะเรียวตะไอดอลบอยกรุ๊ปสุดโด่งดังเข้ามาตีสนิทพูดคุยกับฮาจิเมะอย่างสนิทสนมทำเอายูอิจิโร่มองจิกด้วยความอยากรู้ว่าเรียวตะพูดอะไรกับฮาจิเมะจังของเขากันแน่พอได้โอกาสยูอิจิโร่เลยเข้าไปถามเรียวตะแบบเนียนว่าเมื่อกี้คุยอะไรกับฮาจิเมะหรอเรียวตะก็พูดไปแบบชิวๆว่าเขาคุยเรื่องบทละครว่าของเขานั้นมีความยาวพูดแค่สามบรรทัดเท่านั้นยูอิจิโร่ได้ยินก็หัวเราะบอกว่าอย่านับบทพูดเป็นบรรทัดสิเพื่อนเอ๋ยเรียวตะได้ยินก็เลยขำบอกว่ายูอิจิโร่พูดเหมือนกันกับฮาจิเมะเปียบเลยโอ้โหพอยูอิจิโร่รู้ว่าตัวเองพูดเหมือนกันกับฮาจิเมะเขาแทบเก็บอารมณ์คลั่งรักไม่ไหวเลยไประบายความคลั่งรักใส่เรียวตาแทนพอวันนี้ถึงคิวถ่ายทำยูอิจิโร่เลยอารมณ์ดีสุดๆทำให้การถ่ายทำวันนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีโปรดิวเซอร์ก็ถึงกับชื่นชมที่วันนี้ทั้งสองคนนั้นแสดงได้ดีมากโดยเฉพาะกับฮาจิเมะที่เหมาะสมกับบทของนายเอกเรื่องนี้แบบสุดๆยูอิจิโร่ก็เห็นด้วยบอกว่าฮาจิเมะนั้นน่ารักมากน่ารักมากซะจนเขาอยากลักพาตัวกลับบ้านไปเลยด้วยซ้ำอุ๊ยพอรู้ตัวว่าตัวเองนั้นเผลอหลุดปากไปยูอิจิโร่เลยรีบแถๆไปว่าเมื่อกี้น่ะเขาแค่กำลังสวมบทบาทของพระเอกอยู่ก็เท่านั้นเองเนียนแน่นะวิฮาจิเมะไม่อยากยอมแพ้ในเมื่อยูอิจิโร่ทุ่มเทให้กับการแสดงมากขนาดนี้ตัวเขาเองก็ต้องอินกับบทให้ได้เหมือนกันฮาจิเมะเลยเดินเข้าไปกระชากคอเสื้อเพื่อสวมบทบาทเป็นนายเอกในซีรีส์ทันทีทำเอายูอิจิโร่ตกหลุมรักรอบที่ล้านแปดรีบตีเนียนหาข้ออ้างขออัดเสียงฮาจิเมะเพื่อเอาไว้ใช้ไปฟังตอนซ้อมบทจะไปสุดที่ตรงไหนก่อนหนุ่มเอ้ย ผู้จัดการที่แอบมาเห็นก็ถึงกับเอื้อมระอาที่ไอเด็กคลั่งรักคนนี้มันจะไปสุดเบอร์ไหนก่อนทำใจค่ะคุณผู้จัดการและยิ่งพอรู้จากผู้จัดการว่าตอนนี้ฮาจิเมะกำลังไปกินเลี้ยงสังสรรค์กับบรรดาทีมงานอยู่ยูจิโร่รีบพุ่งตัวออกไปที่งานด้วยความเร็วแสงยิ่งกว่า The Flash แต่พอได้มาอยู่ใกล้ๆจริงๆแล้วเขากลับป๊อดแดกไม่กล้าชวนคุยซะงั้นเขาเลยพยายามนึกหัวข้อชวนคุยให้ได้มากที่สุดจนนึกไปถึงบทสัมภาษณ์ขึ้นมาได้เอาวะรับบทนักข่าววันหนึ่งแล้วกันเหมาะเหม็งสุดๆยูอิจิโร่เลยตีเนียนคุยถึงเรื่องเครื่องดื่มคุยไปคุยมาทั้งสองคนก็เริ่มสนิทกันขึ้นมานิดนึงแต่ด้วยความที่ฮาจิเมะนั้นคออ่อนพอเผลอดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเขาถึงกับสลบเหมือดคาที่แต่คนที่ฟินที่สุดคงหนีไม่พ้นแฟนคลับ number one ของฮาจิเมะที่วันนี้ได้ fan service ไปเต็มคาราเบลพอได้พยุงฮาจิเมะที่เมาไม่ได้สติกลับไปส่งถึงที่เตียงนอนโอ้ยเท่านี้เขารู้สึกเหมือนตายตาหลับแล้วโธ่คุณทวดที่อยู่ในโปลิโลกกำลังโบกมือทักทายผมอยู่สินะครับเอิมจะไปสุดที่เบอร์ไหนนะคะหนุ่มเอ๊ะแต่เขายังตายไม่ได้นะสิพอฮาจิเมะดันตื่นขึ้นมาพอดีทำเอายูอิจิโร่ต้องรีบรูดซิปปิดเสื้อที่สกรีนหน้าของฮาจิเมะเอาไว้ในระหว่างนั้นเองที่ฮาจิเมะจับแขนของยูอิจิโร่พร้อมตัดพ้อด้วยความเสียใจที่ยูอิจิโร่เกลียดเขายูอิจิโร่ได้ยินก็งงไปเลยว่าคนอย่างเขาเนี่ยนะจะเกลียดฮาจิเมะสุดน่ารักได้ยังไงบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกยังน่าเชื่อมากกว่าซะอีกแต่ฮาจิเมะกลับไม่เชื่อบอกว่าก็ตอนนู้นยูอิจิโร่ไล่ไม่ให้เขาอยู่ในสายตาไม่ใช่หรอยูอิจิโร่ที่เพิ่งนึกออกก็รีบก้มหัวขอโทษเมียเอ้ยขอโทษฮาจิเมะที่พูดจาไม่ดีใส่แต่เขาไม่ได้เกลียดฮาจิเมะจริงๆตอนนั้นเขาแค่ประมาทจนเผลอทำตัวเสียมารยาทก็เท่านั้นเองนะครับผมพอมีโอกาสได้อธิบายแล้วยูอิจิโร่รีบลุกขึ้นมาพุ่งใส่ฮาจิเมะไม่ยั้งจนฮาจิเมะตั้งตัวแทบไม่ทันต้องรีบเอามือปิดปากยูอิจิโร่เอาไว้เพราะเขาเชื่อแล้วว่ายูอิจิโร่ไม่ได้เกลียดเขาจริงๆส่วนยูอิจิโร่ที่ได้จุบกับฝ่ามือของฮาจิเมะสุดที่รักเขาถึงกับเป็นลมหงายตึงไปเลยโธ่เป็นเอ็นดูสุดท้ายคืนนั้นฮาจิเมะกับยูอิจิโร่ก็ได้เคลียร์ความเข้าใจผิดต่อกันสักทีเช้าวันต่อมายูอิจิโร่รีบบึ่งมาพูดอวดให้ผู้จัดการฟังว่าเมื่อคืนนี้เขาได้จุ๊บกับฝ่ามือของฮาจิเมะแล้วผู้จัดการได้ยินถึงกับเพลียพอแค่จุ๊บฝ่ามือยังจะเป็นลมถ้าคิวต่อไปต้องถ่ายฉากจูบจะไม่ตายเลยเหรอดังนั้นเขาเลยอยากให้ยูอิจิโร่ทำตัวให้คุ้นชินกับฮาจิเมะให้เร็วที่สุดก่อนที่จะถึงฉากจูบเร็วๆนี้ยูอิจิโร่ไม่อยากจะให้งานเสียเลยมุ่งมั่นทำตัวให้ชินกับฮาจิเมะมากที่สุดทั้งฝึกจ้องตาเกินห้าวิหรือแม้แต่ตัวห่างกันไม่เกินหนึ่งฟุตตอนนี้เขาก็ไม่เขินเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วแต่เขาคิดไม่ถึงว่าฮาจิเมะจะชวนซ้อมฉากกดลงบนเตียงนะสิโอ้โหข้ามขั้นเกินไปแล้วครับผมเขาจะมีสมาธิได้ยังไงเนี่ยเอาวะในเมื่อเป็นงานเราต้องตั้งใจทำให้ดีสิโว้ยยูอิจิโร่สวมบทบาทเป็นพระเอกในซีรีส์ได้เป็นอย่างดีแต่เล่นอินไปหน่อยเกือบจะเคิมจับฮาจิเมะกินจริงๆซะแล้วแต่ตั้งสติได้ซะก่อนเลยรีบพลาตัวออกจากฮาจิเมะอย่างรวดเร็วไม่อย่างนั้นแล้วก็ได้เกิดเรื่องใหญ่มากกว่านี้จริงๆแน่หลังจากนั้นยูอิจิโร่เลยไปอาบน้ำดับร้อนเพราะหวังว่าไฟในใจของเขาจะมอดดับลงไปสักที แต่ไม่ใช่กับยูอิจิโร่ฝ่ายเดียวที่กังวลฉากจูบเพราะฮาจิเมะเองก็คิดมากเหมือนกันเขากลัวว่าจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาไม่ดีแล้วทำให้ทีมงานกับผู้ชมผิดหวังพอที่ผ่านมาทั้งการแสดงหรือกับแฟนเก่ามีแต่คนบอกว่าเขาแสดงฉากจูบไม่ได้เรื่องดังนั้นเขาเลยอยากขอคำแนะนำเรื่องจูบจากยูอิจิโร่พอยูอิจิโร่ได้ยินเรื่องจูบกับแฟนเก่าเขารู้สึกเจ็บจี๊ดจี๊ดขึ้นมาในหัวใจเลยหันไปบอกกับฮาจิเมะอย่างมุ่งมั่นว่ามาซ้อมฉากจูบกันเถอะนะเอาแล้วเว้ยเฮ้ยยูอิจิโร่เดินเข้าไปหาฮาจิเมะพร้อมกับประคองใบหน้าของฮาจิเมะขึ้นมาก่อนที่เขาจะค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้ๆกับฮาจิเมะจนเกือบจะจูบกันอยู่แล้วทำให้ติดที่ว่าฮาจิเมะดันคิดว่ายูอิจิโร่นั้นกำลังอินกับบทพระเอกของซีรีส์อยู่ทำเอายูอิจิโร่ได้สติกลับมาและรีบถอยกลับไปตั้งหลักเพราะเมื่อกี้นี้เขาไม่ได้อินกับบทบาทแต่เขาอยากจูบฮาจิเมะตัวจริงตั้งหากแล้วซึ่งการทำแบบนี้มันไม่ใช่การเป็นแฟนคลับตัวยงแล้วเขาเรียกว่ามันตกหลุมรักไปแล้วตั้งหากแล้วโธ่เพิ่งจะรู้ตัวเหรอหนุ่มทางด้านฮาจิเมะเองก็เก็บเอาเรื่องซ้อมจูบมาคิดมากเช่นกันเพราะเขาไม่เข้าใจว่าที่ยูอิจิโร่ชวนซ้อมจูบเมื่อวานนี้มันคืออะไรกันแน่แค่อยากจะล้อเล่นหรือว่าอยากตั้งใจทำละครออกมาให้ดีกันนะในระหว่างที่ฮาจิเมะกำลังครุ่นคิดอย่างหนักอยู่นั้นจู่ๆเทนโดจังนักแสดงหญิงที่เป็นเพื่อนกับฮาจิเมะก็เข้ามาทักพอดีฮาจิเมะได้โอกาสเลยเอาเรื่องซ้อมฉากจูบไปปรึกษากับเทนโดซะเลยพอเทนโดได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเธอรู้สึกขนลุกมากเพราะมันคือการคุกคามทางเพศที่ใช้การซ้อมมาเป็นข้ออ้างเท่านั้นแต่ฮาจิเมะเขาไม่คิดแบบนั้นเพราะเขาไม่ได้รู้สึกกลัวหรือว่าขยะแขยงอย่างที่เทนโดบอกเทนโดเลยเอ๊ะขึ้นมาทันทีว่าถ้ารู้สึกแบบนั้นแล้วก็หมายความว่าคู่แสดงคนนั้นจะต้องแอบมีใจให้อีกฝ่ายอย่างแน่นอน อุ๊ย sense เธอแรงมากเลยค่ะซีดฮาจิเมะได้ยินก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะเขาไม่คิดว่าคนที่แสนจะ perfect อย่างยูอิจิโร่นั้นจะมาแอบชอบเขาได้ยังไงได้จ้ะลูกเชื่อแม่สิส่วนยูอิจิโร่เองนั้นก็ยังคงแอบจ้องฮาจิเมะไม่เลิกยิ่งได้เห็นอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแล้วมันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหึงขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวเช่นเดียวกับทางฮาจิเมะเพราะหลังจากได้คำแนะนำมาจากเทนโดจังว่ายูอิจิโร่อาจจะแอบชอบตัวเองอยู่เขาเลยเริ่มรู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาโดยเฉพาะเวลาที่ได้แสดงฉากที่ใกล้ชิดหรือสัมผัสตัวกันฮาจิเมะก็จะยิ่งใจเต้นตึกตักมากกว่าเดิมหลายเท่าถึงแม้ว่าทั้งสองคนนี้จะหวั่นไหวต่อกันแต่พวกเขาก็ยังคงไม่คืบหน้ากันเหมือนเดิมเพราะต่างคนก็ต่างไม่สนิทกันแถมยังไม่เคยพูดคุยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องงานด้วยฮาจิเมะเลยอยากจะสนิทกับยูอิจิโร่มากกว่านี้เลยหาข้ออ้างตามติดยูอิจิโร่ไปทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดด้วยกันทั้งไปกระโดดเชือกไปซ้อมยิงธนูเพื่อเตรียมถ่ายทำโฆษณาและปิดท้ายด้วยการไปซ้อมปีนผาเพื่อเตรียมถ่ายทำหนังเรื่องต่อไปฮาจิเมะที่ตามติดยูอิจิโร่แทบทั้งวันเขารู้สึกเหนื่อยจนหมดแรงพอคิดไม่ถึงว่ายูอิจิโร่จะทุ่มเทเพื่อผลงานมากขนาดนี้พอเห็นความทุ่มเทของยูอิจิโร่มันเลยไปกระตุ้นให้ฮาจิเมะอยากจะมุ่งมั่นกับการแสดงเหมือนกันเขาเลยอยากขอให้ยูอิจิโร่ช่วยซ้อมฉากจูบให้เขาหน่อยเพราะฉากนี้เป็นฉากที่เขาไม่ถนัดมากที่สุดในเมื่อโอกาสมาเกิดถึงตรงหน้าแล้วยูอิจิโร่รีบคว้าเอาไว้อย่างไวผมจะรับหน้าที่เป็นคนซ้อมฉากนี้ให้เองนะงับในขณะที่ทั้งสองคนกำลังจูบกันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซ้อมฉากจูบด้วยกันอยู่นั้นจู่ๆดันมีคนโทรเข้ามาหายูอิจิโร่พอดีเลยทำให้ทั้งคู่แห้วแดกอดซ้อมฉากจูบนี้อีกจนได้ฮ่าจะได้จูบไหมเนาะชาตินี้ และด้วยความรักที่มันจุกอกนี้เหลือเกินยูอิจิโร่เลยไประบายกับเรียวตะแบบหมดเปลือกว่าเขานั้นแอบชอบฮาจิเมะมากมากเรียวตะถึงกับงงว่าจะมาบอกตูทำซากอ้อยอะไรฟะเนี่ยรำคาญโว้ยไม่อยากจะฟังยูอิจิโร่ก็ don't care บอกว่าอยากเล่าอะครับใครจะทำแม่เรียวตะได้แต่เอือมละอาไหนๆก็ต้องทนฟังไอ้คลั่งรักนี้มันแพร่มแล้วเขาก็ขอเตือนในฐานะเพื่อนหน่อยก็แล้วกันว่าอย่าทำอะไรที่มันล้ำเส้นมากเกินไปพอถึงแม้ว่าจะอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็อย่าคิดจะทำอะไรแผลงๆอย่างเด็ดขาดโดยเฉพาะการยัดเยียดจูบหรือทำอะไรที่มากกว่านั้นนะเพื่อนเอ๋ยยูอิจิโร่ได้ยินก็ร้อนตัวขึ้นมาทันทีเมื่อวานนี้เขาเกือบบังคับจูบฮาจิเมะเข้าซะแล้วถ้าไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายมากกว่านี้แล้วก็เขาคงต้องเว้นระยะห่างกับฮาจิเมะแล้วสินะยูอิจิโร่ที่ไม่อยากทำให้ฮาจิเมะรู้สึกอึดอัดเขาเลยพยายามหาข้ออ้างบอกว่าเขากะระยะห่างระหว่างตัวละครได้แล้วเพราะงั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเขาอยากขอนอนแยกกับฮาจิเมะฮาจิเมะได้ยินก็รู้สึก fail มากกว่าเดิมพอก่อนกลับมาบ้านเขาเข้าไปกระเช็คกระแสซีรีส์ของเรื่องนี้ก็พบว่ามีคอมเมนต์มากมายที่ไม่เห็นด้วยที่เขารับบทของนายเอกมันเลยทำให้ฮาจิเมะรู้สึก fail มากและยิ่งมาเจอยูอิจิโร่ตีตัวออกห่างกับเขาด้วยแล้วมันก็ยิ่งทำให้เขาคิดหนักมากกว่าเดิมคิดว่าตัวเองนั้นเป็นนักแสดงที่ไม่ดีจริงๆซึ่งหลังจากวันนั้นฮาจิเมะก็พยายามหลบหน้ายูอิจิโร่อยู่ตลอดจนยูอิจิโร่สังเกตได้ว่าฮาจิเมะจะต้องมีเรื่องอะไรในใจแน่ๆถึงได้หลบหน้าเขาหลายวันแบบนี้แต่เขาไม่กล้าจะเข้าไปรบกวนได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนั้นต่อไปเรียวตาคนคูเห็นเพื่อนของเขากำลังจะหงอยแดดเขาเลยอาสาเป็นกาวดามใจให้โดยการแอบนัดฮาจิเมะไปเที่ยวด้วยกันในวันหยุดนี้ฮาจิเมะที่หลงกลก็ยอมตอบตกลงไปตามนัดแต่โดยดีโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าแท้จริงแล้วคนที่มาตามนัดนั้นเป็นยูอิจิโร่ต่างหากแล้วทำดีมากค่ะพ่อหนุ่มผมหย่อยฮาจิเมะที่หันมาเห็นว่ายูอิจิโร่มาหาเขาก็เผลอร้องไห้ออกมาพอเขาคิดว่าวันนี้จะไม่มีใครมาตามนัดซะแล้วพอเห็นว่ายูอิจิโร่มาหาเขาเขาเลยรู้สึกดีใจมากๆยูอิจิโร่ที่อยากให้ฮาจิเมะหายเศร้าเลยถือโอกาสชวนไปเดทมันซะเลยเออให้มันได้อย่างงี้สิโดยเขาหาข้ออ้างว่าอยากให้สวมบทบาทเป็นพระเอกกับนายเอกของซีรีส์จะได้เป็นการซ้อมบทไปในตัวด้วยแหมแผนเยอะนะเราน่ะฮาจิเมะที่ตามไม่ทันอีกแล้วก็ตอบตกลงไปซ้อมเดทกับยูอิจิโร่ตามระเบียบยูอิจิโร่พาฮาจิเมะมาทานข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารครอบครัวฮาจิเมะรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะสมัยเรียนเขาไม่เคยเข้าร้านแบบนี้มาก่อนยูอิจิโร่เลยอาสาเป็นไกด์นำทัวร์ที่ร้านอาหารอย่างเต็มที่ก่อนที่จะไปต่อกันที่ game center ทั้งสองคนสนุกสนานกันมากและเล่นเกมกันอย่างมีความสุขก่อนที่จะไปปิดการเดทด้วยการถ่ายรูปสติกเกอร์ด้วยกันอย่างหวานแหววและก็ถือว่าเดทนี้จบลงอย่าง happy สุดๆยูอิจิโร่ที่เห็นว่าฮาจิเมะอารมณ์ดีขึ้นแล้วเขาเลยอยากรู้ว่าทำไมเมื่อเช้าฮาจิเมะถึงร้องไห้แบบนั้นฮาจิเมะที่รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเลยระบายความรู้สึกให้ยูอิจิโร่ได้ฟังอย่างสบายใจว่าเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ดีพอเพราะใครๆต่างจดจำเขาในฐานะน้องน้ำส้มที่เคยโฆษณาเมื่อสมัยวัยเด็กซึ่งการที่เขาเป็นนักแสดงแล้วมีผู้คนเรียกชื่อตัวละครก็ถือว่าประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงแล้วแต่ก็มีบางครั้งที่เขารู้สึกเศร้าใจที่ไม่มีใครจดจำชื่อจริงอย่าง Aoyanagi Hajime ได้เลยสักคนยูอิจิโร่ที่ได้ยินก็ทนไม่ไหว ต้องรีบไปจับมือของฮาจิเมะเอาไว้พร้อมบอกว่ายังมีเขาที่คอยเฝ้าดูอยู่เสมอเพราะฮาจิเมะเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมมากและยิ่งเขาได้มาอยู่ด้วยกันกับฮาจิเมะแล้วมันยิ่งทำให้เขารู้จักข้อดีของฮาจิเมะมากมายทั้งคอยถามความเห็นก่อนที่จะทำอะไรเสมอหรือแม้กระทั่งตอนนอนฮาจิเมะยังนอนชิดขอบเตียงเพราะว่ากลัวจะมาเบียดเขาเลยด้วยซ้ำและเพราะความใจดีนี้ล่ะที่ทำให้เขารู้สึกดีใจมากที่ได้มาชะอะเกือบจะเผลอสารภาพรักออกไปซะแล้วดีนะที่เบรกเอาไว้ทันแต่ก็ไม่เป็นไรถึงแม้จะไม่ได้สารภาพรักแต่มันทำให้ฮาจิเมะอารมณ์ดีขึ้นเขาก็พอใจแล้วล่ะนะทั้งสองคนกลับมาบ้านพร้อมกันด้วยจิตใจที่อิ่มสุขยูอิจิโร่เองที่รู้สึกเสียดายช่วงเวลานี้มากเขาไม่อยากให้เดทจบลงแค่นี้เขาเลยบอกกับฮาจิเมะไปตามตรงว่าถ้าเป็นเดทของตัวละครในซีรีส์แล้วก็เดทในวันนี้จะต้องจบลงด้วยการจูบแน่ๆเขาเลยอยากรู้ว่าฮาจิเมะคิดจะจูบปิดท้ายการเดทไหมว้ายหมอนี้มันร้ายค่ะหัวหน้าคิดว่าฮาจิเมะจะหลงกลไหมล่ะอ่ะไม่ต้องลุ้นกันให้เหนื่อยเพราะหลงแน่นอนสุดท้ายฮาจิเมะก็ตอบตกลงยอมให้ยูอิจิโร่ซ้อมจูบแต่โดยดีทั้งคู่ค่อยๆโน้มใบหน้าเข้าหากันและบรรจงจูบอย่างช้าๆเพราะอยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่สวยงามนี้เอาไว้เอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้อุตส่าห์หาข้ออ้างเอาการแสดงมาซ้อมจูบอยู่ตั้งนานสุดท้ายทางทีมงานเปลี่ยนบทงดฉากจูบนะจ๊ะทำเอาทั้งคู่แอบรู้สึกเสียดายอยู่ลึกๆที่ไม่ได้ซ้อมฉากจูบกันซะแล้วแหมติดใจแล้วนะซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างอยากถามความรู้สึกของอีกฝ่ายว่าคิดยังไงกับการที่ฉากจูบถูกลบออกไปแล้วกันแน่แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าพออยู่ดีโดยเฉพาะกับยูอิจิโร่ที่เก็บกดอย่างหนักจนถึงขั้นต้องออกมาวิ่งระบายอารมณ์ที่ริมแม่น้ำจนทำให้เขาเผลอคิดถึงเรื่องราวเมื่อเจ็ดปีก่อนที่เขาเจอกับฮาจิเมะครั้งแรกที่นี่ตอนนั้นเขายังเป็นแค่นักเรียนม.ปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตเหมือนกับนักเรียนทั่วๆไปแต่จุดเปลี่ยนของเขาอยู่ที่ไม่ว่าใครพอรู้ว่าเขาเป็นโอตาคุก็มักจะแสดงท่าทีรังเกียจหรือไม่พอใจออกมามันเลยทำให้ยูอิจิโร่รู้สึกเศร้ามากที่ถูกคนอื่นปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองชอบมากขนาดนี้เพราะงั้นเขาเลยจมดิ่งขั้นสุดสุดจนถึงขั้นที่ว่ายอมปลดปล่อยพลังการเป็นโอตาคุขั้นสุดยอดเอาให้คนตกตะลึงตาค้างกันทั่วทั้งบางกันไปเลยเออเป็นรสนะหนุ่มและด้วยพลังแห่งโอตาคุนี้เนี่ยแหละที่ทำให้เขาบังเอิญไปเจอกับฮาจิเมะที่กำลังมุ่งมั่นกับการสอบถามข้อมูลติ่งโอตาคุแบบเขาอยู่พอดียูอิจิโร่ถึงกับงงว่าจะมาสัมภาษณ์เขาเพื่ออะไรฮาจิเมะก็บอกไปตามตรงว่าละครเรื่องต่อไปที่เขารับเล่นนั้นเขาต้องรับบทเป็นคนชอบอนิเมะเลยอยากหาข้อมูลคนที่เป็นโอตาคุตัวจริงจะได้แสดงได้ดียิ่งขึ้นด้วยความสงสัยยูอิจิโร่เลยถามฮาจิเมะไปว่าการที่ต้องมาแสดงเป็นโอตาคุนั้นมันไม่ทำให้ฮาจิเมะรู้สึกรังเกียจเหรอเพราะมันทั้งไม่เท่แถมยังเหยอีกด้วยฮาจิเมะได้ยินก็ไม่เห็นด้วยเพราะเขานั้นชอบบทนี้มากเพราะการที่คนเราจะรักหรือว่าจะชอบอะไรได้มากขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่วิเศษมากๆเพราะงั้นเขาถึงได้อยากจะเล่นบทนี้ใจจะขาดอยู่แล้วโอ้โหพอเจอคำพูดจี๊ดโดนใจเข้าไปยูอิจิโร่ถึงกับปลาบปลื้มไม่ไหวและเริ่มปักเมน number one ของหัวใจเป็นฮาจิเมะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ไม่นึกเลยว่าแฟนคลับตัวยงอย่างเขานั้นจะแปรเปลี่ยนกลายมาเป็นคนตกหลุมรักเมนของตัวเองเข้าอย่างจังซะแล้วยูอิจิโร่ที่มีความรักอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจเขาทำได้เพียงคอยพร่ำบอกคำว่ารักให้ฮาจิเมะฟังเพียงแค่ตอนเขาหลับก็เท่านั้น แต่เธอคิดผิดแล้วล่ะจ้ะหนุ่มพอฮาจิเมะนั้นไม่ได้หลับโว้ยแถมนอนตาค้างตะลึงงันสุดๆที่จู่ๆถูกยูอิจิโร่สารภาพรักอย่างกระทันหันเขาตาค้างจนกระทั่งถึงเช้าวันต่อมาแทบไม่เป็นอันทำการทำงานเลยทีเดียวเชียวจนเทนโดที่เดินผ่านมาเห็นก็ถึงกับรีบดึงสติฮาจิเมะให้กลับมาไม่งั้นคงได้ตาค้างไปทั้งวันแน่ๆฮาจิเมะที่ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาเรื่องนี้กับใครดีเขาเลยไประบายกับเทนโดอีกครั้งว่าเขาไม่เข้าใจว่าที่อีกฝ่ายสารภาพรักกับเขานั้นมันเป็นเพราะว่าอินบทหรือเป็นเพราะว่าคิดอย่างอื่นกับเขากันแน่คุยไปคุยมาฮาจิเมะก็หลุดโป๊ะออกมาจนได้ว่าคนที่เขาพูดถึงนั้นเป็นผู้ชายทำให้เทนโดยิ้มกริ่มพร้อมบอกว่าการตกหลุมรักนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเพราะไม่ว่าใครก็ต่างตกหลุมรักได้ทั้งนั้นอุ๊ยพูดดีมากเลยค่ะซีดฮาจิเมะได้ยินก็รู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาพอลึกๆแล้วเขาก็หวังอยากให้ยูอิจิโร่ชอบเขาจริงๆและความรู้สึกมันก็ยิ่งทวีคูณมากขึ้นพอยูอิจิโร่วางแผนเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับฮาจิเมะตอนแรกฮาจิเมะคิดว่าจะไม่มีใครจัดงานวันเกิดให้เขาซะแล้วเพราะเขาไม่เคยมีความทรงจำดีๆในงานวันเกิดเลยสักครั้งขนาดคนเป็นแม่ยังไม่เคยซื้อเค้กวันเกิดให้เขาเลยด้วยซ้ำพอมียูอิจิโร่มาจัดงานวันเกิดให้เขาแบบนี้มันทำให้ฮาจิเมะรู้สึกมีความสุขมากจริงๆที่ในปีนี้เขาไม่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในงานวันเกิดเหมือนกับทุกๆปีอีกแล้วทางด้านผู้จัดการของทั้งคู่ก็แอบมาปรึกษากันว่าควรจะให้ทั้งคู่แยกกันไปอยู่เหมือนเดิมได้แล้วเพราะถ้าปล่อยเอาไว้นานกว่านี้แล้วก็จะไม่เป็นผลดีต่อตัวทั้งสองคนนี้แน่ๆและผลจากการสารภาพรักบวกกับการจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์วันเกิดทำให้ฮาจิเมะรู้สึกหวั่นไหวกับยูอิจิโร่มากขึ้นพอต้องมาถ่ายฉากสารภาพรักด้วยกันแล้วมันเลยทำให้ฮาจิเมะรู้สึกสับสนจนเขาแสดงต่อไม่ได้และเผลอสั่ง take ไปตั้งหลายรอบฮาจิเมะที่สับสนระหว่างคำสารภาพรักในคืนนั้นกับคำสารภาพรักในบทละครมันเลยทำให้เขาพยายามหลบหน้ายูอิจิอยู่ตลอดจนยูอิจิโร่แทบทนไม่ไหวต้องส่งข้อความไประบายกับเรียวตะเพื่อนซีเช่นเคยเรียวตะก็ถึงกับเหม็นเบื่อมากบอกว่ารำคาญโว้ยถ้าฮาจิเมะหลบหน้านายแล้วก็แสดงว่าเขาคงรู้แล้วล่ะว่านายน่ะแอบชอบเขาอยู่อียูอิจิโร่ที่เอะใจเลยนึกถึงเรื่องคืนนั้นที่เขาสารภาพรักไปเพราะนึกว่าฮาจิเมะนั้นหลับอยู่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอย่าบอกนะว่าคืนนั้นฮาจิเมะไม่ได้หลับอยู่นะหรอใช่แล้วจ้ะหนุ่มในขณะที่ยูอิจิโร่กำลังจะสติแตกอยู่นั้นเทนโดจังก็เดินเข้ามาทักพอดีด้วยความสงสัยเทนโดเลยถามออกไปตรงๆเลยว่ายูอิจิโร่ได้แอบไปซ้อมฉากจูบกับฮาจิเมะหรือเปล่าได้ยินแค่นั้นละครับโป๊ะแตกไปเต็มๆจนเทนโดต้องลากตัวไปคุยเป็นการส่วนตัวและก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วยูอิจิโร่แอบชอบฮาจิเมะอยู่อย่างที่เธอคิดเอาไว้จริงๆด้วยแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังปรึกษากันเรื่องของฮาจิเมะอยู่นั้นจู่ๆก็มีปาปารัสซี่กดรัวชัตเตอร์ไม่หยุดและเอาไปลงข่าวว่ายูอิจิโร่กำลังแอบเดทกับเทนโดจังอยู่โอ้โหเรื่องใหญ่เลยครับคราวนี้ทำเอากองถ่ายวาวุ่นไปหมดพอซีรีส์ยังไม่ทัน on air ก็มีข่าวเดทออกมาซะแล้วเท่านั้นยังไม่พอฮาจิเมะยังแอบไปได้ยินบรรดาทีมงานในกองถ่ายเมาส์กันให้แซดว่ายูอิจิโร่กำลังแอบซุ่มคบกับเทนโดอยู่ประจวบเหมาะกับที่ผู้จัดการมาบอกให้แยกกันอยู่กับยูอิจิโร่ได้แล้วพอทั้งคู่สนิทกันมากพอสมควรดังนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้วก็ได้มรสุมทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาหาฮาจิเมะไม่หยุดหย่อนด้วยความหึงปนกับความน้อยใจทำให้ฮาจิเมะถามยูอิจิโร่ไปตามตรงว่าได้คบกับเทนโดจังจริงไหม ยูอิจิโร่เองก็พยายามอธิบายแบบอ้อมๆแต่กลับกลายเป็นว่าทำให้ฮาจิเมะเข้าใจผิดมากกว่าเดิมจนต้องบอกยกเลิกการอยู่ด้วยกันกับยูอิจิโร่ไปในเมื่อต่างคนก็ต่างไม่เข้าใจกันก็ต้องแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็คือพวกเขาทั้งสองคนไม่ได้พูดคุยหรืออยู่ด้วยกันอีกต่อไปแล้วเทนโดที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างเลยเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์นี้โดยการบอกว่าข่าวเรื่องการเดทของเธอนั้นเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเธอกับยูอิจิโร่แค่นั่งคุยกันระหว่างพักกองเท่านั้นฮาจิเมะได้ยินความจริงทุกอย่างก็รู้สึกโล่งใจที่เรื่องราวทุกอย่างไม่ได้แย่อย่างที่เขาคิดเอาไว้เทนโดเองที่ไม่อยากให้ฮาจิเมะทนเก็บความรู้สึกเอาไว้คนเดียวแบบนี้เธอเลยพูดกระตุ้นให้ฮาจิเมะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองได้แล้วอย่ามัวแต่กลัวอีกเลยเธอเชื่อว่าทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่ๆฮาจิเมะที่ได้เทนโดมาสะกิดต่อมตื่นรู้เขาเลยรีบโทรไปหายูอิจิโร่ทันทีแต่เขากลับไม่รับสายฮาจิเมะเลยเปลี่ยนใจคิดจะไปหาที่บ้านแทนเลยคิดว่าจะไปขอที่อยู่กับผู้จัดการของยูอิจิโร่เลยรีบโทรไปหาผู้จัดการของตัวเองเพื่อขอเบอร์ของเขาแล้วก็ป๊อแชะผู้จัดการของยูอิจิโร่กำลังแอบแซบอยู่กับผู้จัดการของฮาจิเมะพอดีเลยทำให้ฮาจิเมะได้ที่อยู่บ้านของยูอิจิโร่มาแบบง่ายๆจากนั้นฝั่งของผู้จัดการก็จัดมหกรรมแซบนัวกันต่อโอ้ยคู่นี้ก็เร็วมากเวอร์ปล่อยให้คู่ของลูกเจี๊ยบอย่างยูอิจิโร่กับฮาจิเมะนั้นตามง้อกันต่อไปซึ่งทางฝั่งของยูอิจิโร่นั้นกำลังพร่ำเพ้อพรรณนาถึงเมนสุดที่รักของตัวเองอยู่พอดีเขาพร่ำเพ้อถึงขนาดที่ว่าต่อให้ฮาจิเมะมากดกิ่งถึงที่หน้าห้องจริงๆแล้วเขาก็ยังคิดว่าเป็นภาพมโนของตัวเองอยู่ดี ฉันเหนื่อยกับนายมากนะหนุ่มพอเปิดประตูออกมาเจอตัวเป็นๆยิ่งแล้วใหญ่เขาถึงกับแบก standee ออกมาต้อนรับฮาจิเมะตัวจริงอย่างเต็มที่กว่าจะตั้งสติกลับมาได้ฮาจิเมะก็เห็นของสะสมทุกอย่างจนรู้ว่ายูอิจิโร่นั้นเป็นแฟนคลับของตัวเองพอยูอิจิโร่ที่ตั้งสติกลับมาได้เต็มร้อยเขาก็กรี๊ดบ้านแทบแตกรีบแบก standee วิ่งหนีไปให้วุ่นไปหมดวิ่งไปวิ่งมาก็หนีปานหนังอินเดียถ้าฮาจิเมะไม่สะดุดล้มซะก่อนเลยก็ยูอิจิโร่คงวิ่งไม่หยุดทั้งวันแน่ๆพอทั้งคู่หยุดวิ่งได้แล้วเออหยุดสักทีเหอะหัวจะปวดทั้งคู่ก็ได้มีเวลาคุยกันดีๆสักทียูอิจิโร่เลยถือโอกาสเล่าเรื่องความหลังทุกอย่างให้ฮาจิเมะฟังว่าจริงๆแล้วพวกเขาเคยเจอกันที่นี่มาก่อนตอนนั้นเขาเป็นแค่โอตาคุมปลายเท่านั้นฮาจิเมะที่นึกถึงนักเรียนแว่นคนนั้นขึ้นมาอีกครั้งก็จำได้ทันทีว่าเด็กคนนั้นก็คือยูอิจิโร่จริงๆด้วยยูอิจิโร่ได้ยินก็ดีใจมากที่ฮาจิเมะยังคงจำเขาได้เพราะสมัยนั้นเขาถูกคนอื่นดูถูกความชอบของเขามาโดยตลอดแต่มีเพียงแค่ฮาจิเมะคนเดียวเท่านั้นที่ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและนับตั้งแต่นั้นเขาก็ติดตามผลงานของฮาจิเมะทุกอย่างไล่ดูตั้งแต่ละครยันรายการวาไรตี้ทั้งหมดจนตัวเขากลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ของฮาจิเมะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วเพราะว่าเขานั้นชอบฮาจิเมะในฐานะคนรักไม่ใช่แฟนคลับอีกต่อไปพอที่ผ่านมาเขาได้แต่พูดความรู้สึกทุกอย่างผ่านตัวละครแต่ต่อไปนี้เขาจะไม่โกหกตัวเองอีกแล้วเพราะงั้นขอโทษจริงๆที่เขาเพิ่งสารภาพทุกอย่างออกมาเอาป่านนี้ฮาจิเมะได้ยินคำสารภาพรักที่แสนจริงใจเขารู้สึกปลาบปลื้มมากและอยากให้ยูอิจิโร่รู้เอาไว้ว่าเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันกับยูอิจิโร่พอทุกครั้งที่เขาได้อยู่ใกล้ๆยูอิจิโร่เขารู้สึกว่าตัวเองมองโลกในแง่ดีมากขึ้นยิ้มได้มากกว่าเดิมหลายเท่าซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เข้าใจว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไรแต่ตอนนี้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วว่าเขาเองก็ชอบยูอิจิโร่เหมือนกัน Yuichiro พอได้ยินก็ซึ้งใจไม่ไหวเพราะในที่สุดความรู้สึกของเขาก็สื่อไปถึงฮาจิเมะสักทีเขาสัญญาว่าจะรักฮาจิเมะมากขึ้นทุกๆวันและจะรักแบบนี้ตลอดไปฮาจิเมะเองก็เช่นเดียวกันเขาสัญญาว่าจะรัก Yuichiro ตลอดไปพร้อมกับพุ่งตัวเข้าไปกอด Yuichiro เอาไว้แน่นทั้งสองคนต่างกอดกันและกันอยู่แบบนั้นเพื่อเป็นการยืนยันว่าในที่สุดความรู้สึกของพวกเขาก็สื่อถึงกันแล้ววันเวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงวันที่ซีรีส์ได้ on air ตอนแรกแล้วซึ่งกระแสตอบรับของละครนั้นออกมาดีเกินคาดทำให้ฮาจิเมะดีใจที่ความทุ่มเทของเขาสำลิดผลแล้วการถ่ายทำซีรีส์ผ่านไปอย่างราบรื่นจนในที่สุดก็เดินทางมาถึงซีนสุดท้ายจนได้ทางโปรดิวเซอร์เสนอให้มีฉากจูบในตอนสุดท้ายเพื่อยึดเนื้อหาให้เหมือนในมังงะ Yuichiro กับฮาจิเมะก็ตอบรับด้วยความยินดีว่าเขาจะแสดงฉากนี้อย่างเต็มที่แหมเนียนกันใหญ่ และแล้วการถ่ายฉากจูบปิดท้ายซีรีส์ก็มาถึงทุกคนต่างตั้งใจเต็มที่กับฉากจบในซีนนี้มากโดยเฉพาะนักแสดงนำอย่างยูอิจิกับฮาจิเมะที่เข้าถึงบทบาทตัวละครได้เป็นอย่างดีทำให้การถ่ายทำฉากจูบนี้ปิดฉากซีรีส์เรื่องนี้ได้อย่างสวยงามจบจริงๆแล้วค่ะ เย้จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องผมกลายเป็นซุปตาร์วายหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการฟังสปอยกันนะคะส่วนเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นคอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆนะคะรับรองว่าสนุกและฟินไม่แพ้เรื่องนี้อย่างแน่นอนส่วนสำหรับวันนี้นั้นไอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกไลค์และทุกคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจมาให้ไอเสมอนะรักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมค่ะบ๊ายบาย